You can click subscribe, share, and ring the bell to make new clip notifications.
ก่อนชม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไปครับ
This content is general audience, and all ages admitted.
รายการนี้เป็นรายการทั่วไปเหมาะกับทุกเพศทุกวัย Saga the Art of Peace Present ภูมิใจเสนอ คุยเทือนไม่เลือนลาง Pop Culture Talking Up OIL Art Master in Songkla ภาพเหมือนสีน้ำมัน กับอาจารย์เสนี
ที่นี่เป็นบ้านของอาจารย์เสนีนะครับเกื้อหนุนนะครับ จบช่างที่โรงเรียนเพาะ
เพาะช่าง
ช่าง
ช่างนะครับ แล้วก็ ในเมื่ออาจารย์เกษียณมาแล้วเนี่ยอาจารย์ก็ประกอบอาชีพในการรับจ้าง วาดรูปสีน้ำมัน ซึ่งโดยเฉพาะวาดรูปของบุคคลเนี่ยโดยเฉพาะบุคคลสำคัญหลายๆคนเนี่ย ท่านจะวาดได้เหมือนแล้วก็สวยงามมากนะครับ
อ่านี่สีน้ำมันเนี่ยยากง่ายยังไงครับ
สีน้ำมันมันยากตรงที่ว่ามันแห้งช้าแล้วก็ มันไม่เหมือนสีน้ำสีโปสเตอร์อะไรพวกนั้นมันแห้งเร็วเราควบคุมเราอะไรได้ทันใจ อันนี้เวลาเราเขียนเราจะเขียนรวมๆอย่างเงี้ย เสร็จแล้วรอให้แห้งอาทิตย์หนึ่งแล้วก็มาเก็บรายละเอียดใหม่ เพราะฉะนั้นต้องย้อนอารมณ์ไปตอนนั้นมันยาก อ่าแล้วการผสมสีอะไรเนี่ย เวลาลงในเฟรมกับในจานสีนี่บางทีมันก็แตกต่างกันถ้าไม่มีประสบการณ์เนี่ยจะหลงจะหลงสี หนักไปบ้างเบาไปบ้างบางทีมันหลอก บางทีมันหลอกนะดูว่าคล้ำคล้ำมากเลยแต่พอแห้งเสร็จเจ็ดวันนี่มันจะคืนกลับมาสีเดิมเพราะฉะนั้นคนไม่มีประสบการณ์จะหลงอ่ะ มั่วหมดว่าเดี๋ยวเขียวเดี๋ยวแดงเดี๋ยวอะไรจะหลงสีน้ำมันนะ ผมเนี่ยชอบท้าทายตรงนี้โดยเฉพาะรูปขาวดำที่ส่วนใหญ่ที่เขียนนี่ มันจะเป็นขาวดำหมดรูปสมัยก่อนรูปอะไรเนี่ย อย่างรูป รูปเจ้าพระยาเนี่ย เครื่องราชสมัยรห้ารหกอะไรเนี่ยเราจะไม่รู้ไงเราเราเราจะไม่รู้ต้องมีการศึกษา การศึกษาจากบางทีให้อาจารย์จรัส เขาอยู่หมายเหตุเขาจะมีภาพเก่าโบราณพวกเนี้ย นะ ให้หามาช่วย ว่าเครื่องราชอันนี้เขาเรียกอะไรสมัยนั้นใช้สีอะไรยังไงไม่เป็นร้อยเลยอ่ะอันไหนใกล้เคียงก็จะเจาะตัวนั้นแล้วก็มันจะขึ้นเป็นสีเป็นอะไรขึ้นมาครับคือท้าทายตรงนี้ท้าทายหนึ่งแสงเงา อะไรพวกนี้แล้วก็ สีสัน แล้วลวดลายอะไรต่างๆเนี่ยต้องศึกษาอีก
ศึกษา
ในรูปถ่ายบางทีไม่ชัดอ่ะ รูปที่มาเขียนส่วนใหญ่มันเบลอเบลอไม่ชัด มันคือคือความยากลำบากทีนี้พอรู้แล้วเราก็ มาประเมินประเมินผลใหม่อีกทีนึงว่า เราจะเขียนยังไง การการเขียนของผมนะจะไม่เหมือนคนอื่นนะเขาจะลอกรูปถ่ายทั้งหมดอ่ะ ผมจะใช้วิธีว่า แบ่งมิติเลย เอาที่ชัดที่สุดบริเวณไหนบ้างที่ชัดที่สุด ก็คือหน้าแล้วก็เบลอที่สุด ให้มันคู่กันได้ก่อนคือพื้นหลังตรงนี้แค่นี้ อย่างอื่นก็ไม่ยากแล้วนะที่เหลือนี่ชัดรองลงมา แค่นี้ ที่เหลือก็กึ่งเบลอกึ่งชัด พอดูรวมๆโอ้เป็นสามมิติเลย
อืม
พญาศรีธรรมราช
ครับ สีธรรมราช กาญจนช
อ่า ชื่อทองคำกาญจนโชติอ่า
ใช่ใช่
เป็นสสยุคแรกของสงขลาเนี่ย ใช่ไหมสสสสยุคแรก เคยมาปรับใหม่เออให้มันให้มันให้มันไปกันได้
อืม ภาพนี้คือเสร็จสมบูรณ์หรือว่ายังไม่เสร็จสมบูรณ์
ยังยังนี่นี่ประมาณแปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์อืม
ผมจะเขียน
อืม
กี่กี่ครั้งอ่ะครั้งแรกตัวนี้กับตัวนี้ครั้งที่สองชัดลองลงมาอย่าไปแข่งกับหน้านะอย่าไปแข่งกับตัวนี้ชัดลองลงมาอ่า ไอ้ที่รอบๆเนี่ย
ครับ
อย่าเขียนให้ชัดเด็ดขาด
ย้ายชัด
รอบๆเนี่ยทั้งหมดเนี่ย
เพราะจะเรียกความสนใจจากภาพหลัก
ใช่ใช่มันจะกลมมันทำให้ดูภาพกลมช่วยทำให้กลมยิ่งขึ้นบางคนเขียนชัดหมดอ่ะพอชัดตรงนี้เหมือนกับว่าแขนโดนตัด
มิติ ครับ ครับ
แต่ถ้าซอฟต์ๆแบบนี้ เป็นนัยยะว่ามีอีกใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมอย่างเงี้ยมันจะมีอีกแค่นี้เสร็จแล้วก็เนี่ยเขียนเขียนทั้งหมดครั้งแรกคืออันนี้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 
มีอีก
พอครั้งที่สอง เราก็มาแอดใหม่ เพิ่มรายละเอียดเขียนครั้งแรกจะไม่มีรายละเอียดเนี่ยเนี่ยเหมือนเนี่ยครั้งแรก ยังไม่ได้ลงครั้งที่สองเห็นไหม ผมก็ใช้หลักเดียวกัน ชัดชัด ชัดลองลงมา
นี่ก็ยัง
เบลอเบลอ
ภาพนี้ก็ยังไม่สมบูรณ์
ยังไม่สมบูรณ์เพิ่งเพิ่ง
เพิ่งลง
เพิ่งครั้งแรกเอง
ครั้งแรก
เดี๋ยวมีครั้งที่สอง มีเงาเพิ่มขึ้นอ่ามันนี้มันแบนๆอยู่แต่ก็เห็นแล้วว่าอันนี้มันเบลอใช่ไหม background
ครับ
อ่าผมผมเจตนาให้เบลอบางทีรูปถ่ายมันชัดอ่ะ แล้วก็อันนี้อันรองรองลงมา
อันนี้เป็นภาพจากมือถือหรือว่าทุบในครอบครัวส่งไลน์เพิ่ม
ก็ส่งไลน์มา <laughs> ส่งไลน์มาภาพนี้แดงเห็นภาพภาพสีที่มันเก่านะมันจะแดงแดงถ้าเราเขียนตามนั้นก็ตลกเลยแหละ
แดง ครับ
แดงแดงแล้วก็ปรับใหม่แล้วก็ต้องดูดูสังเกตอีกนะต้องถามเจ้าของนะว่า ผิวประมาณไหน เสื้อผ้าสีอะไร เจ้านี้ก็เขียนมา เกือบสิบรูปแล้วมั้ง
อืม
เขียนตั้งแต่วัยเด็กตอนนี้เขาอายุสามสี่สิบแล้วมั้ง
อ๋อ
แล้วเป็นสาวเป็นอะไรกับพ่อกับแม่
อันนี้คือแบบจ้างทำทั่วไป
ใช่ใช่ใช่นี่นี่นี่พื้นชั้นแรกนะ
จ้างทำ ครับ
อ่าแบ่งแบ่งมิติไว้ก่อนแต่ออกไปทางแบนๆก่อนบอกครั้งที่สองนะเราจะเพิ่มเพิ่มสีสัน เพิ่มสีสันที่หน้าแล้วก็ตัดแสงเงา พอครั้งที่สามก็ tracing กับ
Tracing
impasto คือเทคนิคที่ว่าใช้สีโปร่ง เพิ่มเพิ่มแสงเราไม่เราไม่เขียนทับซ้ำไม่นั้นทีแปลงสีสันพื้นแรกจะหายหมด ส่วนในบริเวณที่ว่าใช้สีอิมพาโซก็คือโปกสีหนา ก็คือบริเวณแสง ใช้สีค่อนข้างหนา เพราะเล่นบางไม่ได้ บางนี่แบบประเภทเงา
อืม
Seven oil painting techniques that every artist should know. If you have been experimenting with your oil paints for a while, now may be the time to take your art to the next level. Oil painting can be an incredibly versatile way of creating pictures, and there are a number of oil painting techniques that can help you to vary your end result. Before we get into those, there are three oil painting rules that you need to follow.
The three rules of oil painting. Firstly, when painting with oils, it is important to adhere to the three rules of oil painting. These are fat over lean, thick over thin and slow drying over fast drying. This means that each layer of paint should be progressively more flexible, thicker and slow drying than the one below it. This stops the layers from cracking as you work and can be achieved by increasing the amount of paint on the brush with each new layer.
Once you have mastered the rules, you can start applying them with the different techniques. Technique one. Chiaroscuro, offering a significant contrast between the lighter and darker aspects of a painting. Chiaroscuro was used a lot by Renaissance artists such as Rembrandt and Caravaggio. It really helps to increase the drama of a piece, pushing a subject into the foreground and creating a three D illusion. When using this technique, it is a good idea to start with one light focus, such as a lamp, and work outwards from there. Technique two. Scumbling, a great way for beginners to bring more texture to their work. Scumbling refers to the technique of using a dry, stiff brush to apply thin layers of paint to canvas. The result is that the image does not have a smooth finish, with some of the underpainting still exposed. Turner was a big fan of scumbling. Technique three. Alla prima, for those artists in a hurry. Alla prima can be a welcome technique. Painting in layers without letting the base layer fully dry. This is also known as wet on wet, and was favored by experienced artists such as Van Gogh and Monet, allowing them to complete masterpieces within a single sitting. Technique four. Glazing, a great technique for beginners to master. Glazing refers to the use of transparent layers applied over an opaque base layer on the canvas. When subsequent layers of color are applied, they have a glossier finish which creates an impressive multifaceted look. Sometimes glazing is also done over a thin paint layer to create added shine. This was an approach used by Vermeer in many of his works. Technique five. Underpainting. Beginners to oil painting might not like the idea of applying color onto a completely blank canvas. Underpainting removes that fear factor, as it involves sketching the subject in one very thin layer of paint and blocking out any background so that you'll know where to put this later in the creative process. It is a tool used by Jan van Eyck and Giotto. Technique six. Impasto, an oil painting technique that might require a little more practice. Impasto painting was a key feature of many of Van Gogh's works.
Requiring deliberate strokes of thick paint, each mark of the paintbrush is clearly visible in the finished piece. Artists using this technique will often mix colors directly on the canvas. When using impasto painting on significant parts of the artwork, rather than the whole canvas, it can help to make these areas more prominent. For thicker strokes, you could even use your palette knife instead of a brush. Technique seven Grisaille. This way of oil painting is not as popular these days, but it was used regularly during the Renaissance when portraying sculptures. The technique refers to the art of painting in monochrome, using black, white and gray to show light, dark and shading. With the huge variety of color that is available in modern times, it has fallen out of favor, although it can be used to great effect in underpainting. Beginners may like to practice with this older skill, before moving on to bold, unpredictable color. Painting with oils is an exciting way to create art, offering a variety of techniques that ensures it never gets boring. One day you might find yourself painting a scumbling masterpiece, while the next day you might prefer impasto. Take the opportunity to experiment with these different oil painting techniques and remember to share your pictures with us on social media.
บางท่านเนี่ยนะฮะท่านก็เคยผ่านชีวิตของคนโรงหนังมาแล้ว
อ่า
นะครับแล้วก็การสะสมองค์ความรู้ทางด้านงานศิลปะโดยเฉพาะการวาดภาพสีน้ำมันเนี่ยนะท่านก็เป็นหนึ่งในสงขลาที่ถ้ามีโอกาสนะก็เชิญมาเที่ยวได้นะครับอยู่ที่ถนนปัตตานีนะครับย่านเมืองเก่านะแถวใกล้ๆกับถนนนางงามนะครับ
นี่ก็คือผลงานของอาจารย์เสนี
You can click subscribe, share, and ring the bell to make new clip notification.
และจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามรายการต่อไปครับ และก็ติดตามทุกช่องทางของ พี-ซาก้าด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ขอขอบคุณอาจารย์เสนี เกื้อหนุนที่ให้ผมมาพูดคุยในวันนี้ครับ ขอให้อาจารย์และวิทยากรทุกท่านร่างกายแข็งแรง ขอขอบคุณอานนท์เธียเตอร์และอาจารย์จรัสจันทร์พรหมรัตน์และนายจำเจด้วยนะครับ รายการนี้สร้างสรรค์โดย P-SAGA the Art of Peace พี-ซาก้า คุยเทือนไม่เลือนลาง Pop Culture Talking Up.